พาไปหาหน่อยลูก ไปบัวเล่นฝนเทียมนะคะแม่จ๋า ไปบัวได้เล่นน้ำฝนเทียม นึกว่าเล่นน้ำฝนเทียมนะคะ เล่นน้ำฝนเทียม น้ำให้แม่เลย ปิดน้ำให้แม่เลยลูก หนูนึกว่าหนูได้เล่นน้ำฝนเทียมนะคะ หนูดีใจค่ะ แม่จ๋าเอาน้ำฝนเทียมให้เล่น ดูค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ ทุกท่านค่ะ อาบน้ำฝนเทียมสนุกเลย เอาละ เอาลูกบอลออกมาลูก ลูกบอลออกมาแล้ว ใบบัวได้เล่นน้ำฝนเทียม นะ ว้าย ดีใจ มีเสียงด้วย ดีใจ สดชื่นแต่เช้าเลยจ้า แม่อาบน้ำฝนเทียมให้ค่ะ เหนื่อยแล้วเหรอ หุย พักเหนื่อยก่อนเหรอ เฮ้ย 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 ตาอ้วนพักเหนื่อยก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตาอ้วนพักเหนื่อย ว้าย ว้าย พี่ชา เอาแค่คนมาใส่พี่ชาไม่ได้ เฮ้ย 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 ตายแล้ว หนุมานคลุกฝุ่นแล้วตอนนี้ อาบน้ำฝนเทียมให้ใบบัว ช้างน้อยตกมัน เฮ้ย ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ ฮะ หูกลางหางชี้แล้วเว้ย หูกลางหางชี้แล้ว พร้อมบวกแล้วเว้ย ว้าย อึอีก ฉี่บ่ลูก ฉี่ก่อน ฉี่หรืออึ โอ้ ฉี่ก่อนลูก โอ้ย ตายแล้ว ปล่อยพลังงานออกมาก่อน ดูสายหน้าสายตาด้วย ตายแล้ว มาดูเด็กอ้วนเล่นน้ำฝนเทียมนะคะ แม่ฉีดน้ำสายยางให้เล่นเนาะค่ะเนาะ ก็ร่าเริงค่ะ เด็กอ้วนร่าเริงดีนะคะ อึด้วยนะ โอ้โห หนูจ๋า อึให้แม่จ๋าดูอีกต่างหาก ว้าย ผู้สาวไม่อายเลยเนี่ยลูก ตึงเคย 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 ว้าย ออกแล้วหนึ่งก้อน โอ้ย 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 แอะ ว้าย
ก่อนสุดท้ายเหมือนกัน
ปล่อยพลังงานแล้ว ปล่อยพลังงานแล้ว อุ้ย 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 เด็กอ้วนปล่อยพลังงานออกมาแล้ว อื้อหือ อาบน้ำเสร็จหนูก็จะเล่นดินนะ โอ้โห เป็นช้างมุดดินเลย เย้ ไปเอาลูกบอลมา พี่ชาวิ่งไปเอาลูกบอลมาให้น้องหน่อยไป ตอนเช้าหนูจะออกกำลังกาย เขี่ยออกมาให้น้อง เฮ้ย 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 วิ่งตามพี่ชาแล้ว นึกว่าพี่จะแย่งของเจ้าของ โยนมาทางไหนนี่ลูก หวง หวง ของหนู มาทางนี้สิลูก มาตรงต่ำๆ เลย ของหนูจ้า เดี๋ยวพี่ตังเอาให้ พี่ชาเอาให้ เออ อ่ะ ไปเล่นให้พี่ดูหน่อย เอาอ้อยให้พี่ใบเตยหน่อยไปลูกไป สองลำพอ สองสามลำ โอ้ย อาบน้ำฝนเทียม ใบบัวอาบน้ำฝนเทียม เอา มันไม่ใช่ที่นั่งได้ลูก โอ้โห นั่งลูกบอล เอาไปลูกบอลไปนั่งแล้วตอนนี้ เฮ้ย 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 สไลด์โค้งด้วย อุ้ย ป้าจ๋ายังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะคะ เก็บมา เก็บมาให้ได้ เก็บมาให้ได้ เก็บมาให้ได้ลูก มันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนั่น ใบบัวเก็บมาให้ได้ลูก เช้านี้ก็รับบทดูแลน้องช้างนะคะ ก็ไปเอาสับปะรดแค่พี่ควาญนะคะ กับคุณตาเนาะ เลยเด็กอ้วนเลยได้อยู่กับแม่ควาญนะคะแม่ๆ เอาออกมา เอาออกมาดีๆ ดูค่ะ <laughs> อะไรเด้อ อ่ะ เอาออกมาแล้ว เขี่ยออกมาแล้ว มา มาที่นี่ เออ อ่ะ เอาดูทำ เตะมาทางนี้ เออ โล่งๆ เนี่ย อ่ะ เตะมา เตะมา เตะลูกบอลมาด้วย เตะลูกบอลมา เออ พาเด็กอ้วนออกกำลังกาย โอ้โห ดูเสียงค่ะแม่ๆ เสียงดีซะด้วยนะ เด็กอ้วนออกกำลังกายค่ะแม่จ๋า แม่ใบเตยงงเลยเด็กอ้วนเนี่ย มา มาเร็ว มาเร็ว เอา เอา <laughs> ไปกวนอะไรของแม่ เอาให้แม่กินลูก นี่ ไปทะเลาะกันอะไรกับอ้อยแม่จ๋า ให้แม่จ๋ากินอ้อยไป หนูมานี่ นี่มาเล่นลูกบอลนี่แล้ว นั่งละ นั่งละ ไปทับอ้อยแม่จ๋าละ ถูกน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ดีดา ดีดานะคะเนาะ เอาลูกบอลมาเตะ ลูกบอลมาเตะแล้ว เอาลูกบอลมาเตะแล้ว เตะบอลก่อนแล้ว ลูกสาว นั่งลงแล้ว เป็นคลิปน่ารักน่ารักยามเช้าๆ ค่ะแม่ๆ จ๋า อรุณสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่ควาญก็พามาดูอาตุ้ยนุ้ยนะคะ เล่นน้ำฝนเทียม <laughs> มีเสียง มีเสียง จ๋า ใบบัวขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ เสียงจะดีจังเลยค่ะ สนุกไหมคะ ใบบัวสนุกไหม อ่ะ ขอเสียงหน่อย อ่ะ ใบบัว อุ้ย มีพี่ไก่มาอยู่ด้วย ไล่ไก่ก่อน เร็วๆ เร็วๆ พี่ไก่เข้าบ้านหนูแล้ว พี่ไก่เข้าบ้านก็ไม่ได้นะคะ ไล่พี่ไก่เข้าบ้าน พี่ไก่ต้องออกไปนะคะ ใบบัวสนุกไหมคะ บัวจ๋า โอ้ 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 มีขาลงขาหลังด้วยนะ เดี๋ยวนี้นะ ไปเรียนรู้มาแต่ไหนนี่ฮะ นะลูก เหนื่อยยัง กินกล้วยไหม ฝากความน่ารักของน้องใบบัว อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆ จ๋าด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ น้องใบเตยแฟมิลี่ให้ด้วยเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องช้าง ครอบครัวใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกๆ ท่านเลยนะจ๊ะ ใบบัว บ๊ายบาย จ้า บัวจ้า ไปค่ะ เล่นน้ำโคลนนะคะแม่ๆ จ๋า ยามเช้าเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยสดชื่นนะคะ ขอบคุณค่ะทุกๆ ท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดียามเช้าจ้า